เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา แกนนำเครือข่ายคนฮักจ๊าง ฮักป่าดอยผาเมือง และเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการพื้นที่อนุรักษ์สัตว์ป่า ฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่ คุณสนม เชียงแขก คุณสลักจิต คำใส และหัวหน้าพนม เรืองเจริญ หัวหน้าหน่วยพิทักษ์ป่าป่าเลา ร่วมประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับกลุ่มผู้เลี้ยงปศุสัตว์ ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า 3 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านปงผาง บ้านแม่สะแงะ และบ้านผาด่าน ตำบลทากาศ อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน เกี่ยวกับเรื่องที่ 1 สถานการณ์ปศุสัตว์ปล่อยเลี้ยง ในพื้นที่ป่าดอยผาเมือง 2 จังหวัด คือลำพูนกับลำปาง 2. ศักยภาพป่ากับการรองรับจำนวนปศุสัตว์ 3. การปรับแนวทางการจัดการปศุสัตว์ปล่อยเลี้ยง ให้เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศ 4. การมีส่วนร่วมในการบำรุงดูแลรักษา เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช 2562
ก็เคยมาเล่าให้พวกเราฟังแล้ว ในป่านี้มีช้าง
ทั้งนี้ การปรับรูปแบบการจัดการปศุสัตว์ปล่อยเลี้ยงตำบลทากาศ จะเริ่มจากการศึกษาดูงาน ศูนย์เรียนรู้การเลี้ยงโคเนื้อบ้านแม่ผึ้ง บ้านแม่เลียงพัฒนา ท้องที่ตำบลเสริมขวา อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง ในวันที่ 19 กรกฎาคม 2563 ร่วมกับชุมชนทางตำบลทาสบเส้าแหม 6 ชุมชน ด้วยการศึกษาดูงานนี้ ชุมชนได้ฮับงบประมาณสนับสนุนจากมูลนิธิคืนจ๊างสู่ธรรมชาติเจ้า